เรามาเที่ยว khaoyai fantasy ค่ะ สวัสดีค่ะ เรามาเที่ยว khaoyai fantasy
ฮ่าฮ่าไปเราไปซื้อบัตรก่อนนะ เราต้องไปซื้อบัตรก่อนไหม
ซื้อบัตรก่อนค่ะถ่ายรูปไหม
ครับไป
อุ้ยแม่
เดี๋ยวค่อยมาถ่ายรูปไปซื้อบัตรก่อนลูกไป แล้วเราพาเด็กมาทำกิจกรรมนะครับ ไป
ไม่ได้
นี่ ดีผมก็มาซื้อแพ็กเกจไปเล่นแล้ว แพ็กเกจ900 บาทไป
อันนี้ลูกค้าอย่าลืมนะคะ
เอามาที่ เฮ้ย ลืมไปเราได้ตั๋วแล้ว
อันนี้จะเหมาะสำหรับเด็กโตนะคะ
นี่นะครับเราซื้อแพ็กเกจนี้นะครับ
นี่มีของเล่นให้เล่นเยอะเลย adventure
12แพ็กเกจ 900นะครับ
นี่ไป
เดี๋ยวจะเล่นอันนี้เดี๋ยวจะ
โอเค
โอเคเอาน้องพอใจเล่นอันไหน
ไปกัน
หนาวหนาวหนาว
ไดโนเสาร์โอเคไปครับ ไปกัน ไปครับออกมาว่าใจระวังรถไฟมาแล้วครับ
เขามาตามรางป๊าป๊า
นั่นรถไฟมาแล้ว
เขาออกเขาไม่ออกเราเส้น
พี่พอใจระวังนะพี่พอใจนั่งไหมรถนี้นั่งกับป๊าเนี่ยนั่งฟรีอ่ะ เนี่ย
โอ้ยแล้วค่ะเขาทำเช้าเลย
ของป๊าป๊ามีนี่มีของผู้ใหญ่อ่ะ
ไปไหมนี่ไปแล้ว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  นี่ไงโกคาร์กไง ทำไร เฮ้ยพอใจเจอไดโนเสาร์ พอใจดูสิ มันกินอะไรนี่ กินหญ้านั่นนี่พันนี้พันกินหญ้า ไปทางนู้น
เขาบอกว่าห้ามจับ
มานี่เฮ้ย เฮ้ยพอใจจะมาไดโนเสาร์แล้วครับ
เอาอะไรขี่เอาเลือกเอาคันไหน
นี่ ว้าฮ่าฮ่า
ได้ไหมรถอ่ะ
นี่เอาไดโนเสาร์ดิไปเอาตัว
คันไหนคะ
ไปลูกไปเนี่ย
คันไหน
ถ้าเป็นพี่พี่จะ
เฮ้ย ไดโนเสาร์ไปแล้ว
อยากได้
เหยียบไปลูก เหยียบ
เหยียบแล้ว ยังไม่ไปอ่ะ
โอ้ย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 เฮ้ยเฮ้ยไดโนเสาร์ไปเลยนู่นไปเลย ไปลูกไปเลยเบาๆ ไปดิครับเหยียบไปเลยเหยียบไปเลยครับ วัยรุ่นวัยรุ่น วัยรุ่นมาปล่อยพลัง ไดโนเสาร์วนมา โอ้ ไดโนเสาร์
ให้กี่รอบอ่ะ
ไม่รู้ขับไปเรื่อยๆเลยครับ ขับไปขับไปขับไป ขับไปเรื่อยๆจนจะหมดลูกว้าว happy happy ไปเย้ bye bye
ที่พร้อม
โอเค
นี่เราจะไปขึ้นกระเช้ากันค่ะ
ไป
เช้าลอยฟ้ากระเช้าชมวิวกันนะคะ
บริไปแล้ว
ไปเลยครับ
ดูเขา
ทำไมหนูชอบ
อ๋อเก้าอี้ก็ชมวิว
นี่เราจะมาขึ้นกระเช้ากันนะครับนี่ กระเช้ากระเช้า รอขึ้นกระเช้ามาแล้วกระเช้ากลับมาแล้วครับ
ทำไมกระเช้าตรงนี้ไม่เหมือนกันเลย
นี่ แล้วรถอันนั้นไม่กลับขึ้นมา
เก้าอี้นี่ไงมาพร้อมกัน
โอ้มาพร้อมกันไหม
คนละเส้น
อ๋อนี่ไงเอ้าเขาไม่นั่งกลับเหรอนี่ ถูกไหม นั่งเก้าอี้เดี๋ยวป๋ากับพอใจไปโน่นเรา ไปเดี๋ยวไปพร้อมกันไปพร้อมกัน ไปขึ้นไปขึ้นไปลูกนะ นี่นู่นแม่นี่เรานั่งกระเช้า
ขอนั่งกับป๊าได้ไหม
แต่พี่ที่พร้อมเขานั่งไอ้เก้าอี้นะครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย bye bye จับไปดีนะดีพร้อมจับไปดีนะครับ ไป
หนูไปพร้อมกันเลย
พร้อมกันเลยครับนี่ชมเมืองครับ ว้าว
โหเสียงดังมากเลยจะบอกให้
มือ bye bye แม่ปุ๋ยหน่อย พี่ที่พร้อมเสียวไหม พี่ที่พร้อมนั่งชมวิวนะครับ ส่วนน้องพอใจเนี่ยน้องพอใจเป็นไงสนุกไหมครับ
สนุก
โอ้ โอ้นี่ไปดู ชมวิวดูป่าว้าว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 
ใช่มากเลย พ่อเดี๋ยว
เราก็นั่งนะนั่งกระเช้ากับนั่งไอ้ ที่ห้อยขานะที่พร้อมก็ชอบฟาดโผน
อุ้ยสระน้ำ
มีสระน้ำด้วยเหรอ
เนี่ยเขามีสไลเดอร์สระน้ำด้วย
เหรอแล้วเธอจะดีใจอะไรอยู่ก่อนเถอะ
ก็หนูอยากเล่นไง
เหรอโอเคเดี๋ยวพาเล่นนะเข้าห้องพักนะ นี่มันก็จะมีสวนเลนกันนะครับ สวนเลนกันเนี่ย สวนเลนกัน โอ้โห เราก็มาถึงอีกฝั่งนะครับ ที่พร้อม
ฝั่งหนึ่งเหมือนกันเลย
นะเป็นไง สนุกไหม
สนุกอีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกันเลย
นี่ เราก็มาถึงอีกฝั่งสู้เว้ยเยี่ยม ครับดูดิครับทุกคนพี่ดีพร้อมดูดิเขาไม่เสียวเลยนะนี่ก็สูงอยู่นะครับนี่ประมาณ10 เมตรอยู่นะ6-7 เมตร10 เมตรอ่ะเออดีครับ โอ้ไม่ยอมเสียวเลย ป๋าก็เสียวอยู่นะนี่ เนี่ยน้องพอใจกับแม่ปุ๋ยเนี่ย น้องพอใจกับแม่ปุ๋ย โอเคครับ เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้างน้องพอใจโอเคไหมสนุกไหมครับ เฮ้ยสนุกมากเลยครับเดี๋ยวเราจะไปฐานต่อไปนะนี่มันมีตั้ง12ไง
อันนี้มันก็ไม่น่ากลัวนะ
นี่ ไม่น่ากลัวเลยไปตัวนี้ไหม นี่ท้าทายดีเอาไหม
ไม่เอาอ่ะ
เหรอ กระลอกบิน
ไปแล้ว ATV
อันนี้เบรก
ไปซิ่งเลยพอใจ บ๊ายบาย
ไปครับ ไปจะมารับสามรอบมารับ
แล้วเสื้อ
นะ ATV
ระวังเท้าพี่ยาวเท้าลงครับ400อยู่แล้ว
เออ มาแล้วพี่ดีพร้อมมาแล้วพี่ดีพร้อมมาแล้ว
เรานั่งรถไฟใช่ไหมครับ หันมาหน่อยค่ะ นี่เรามานั่งรถไฟกันนะครับผม ปูตู นั่งรถไฟชมเมืองครับ ปูตู ปู ชึกชัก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  น้องพอใจ สนุกไหม น้องดีพร้อมสนุกไหม เฮ้ยเขาทำอะไรกันเนี่ย วันนี้เขาทำอะไรกันครับ สนุกไหมไอ้บุญ ดูชักชึกชักชึกชัก มันมีอะไรนะป้าชัยครับ
ผี
เฮ้ยถ้ำผีเหรอ
ไม่เข้าถ้ำมันมีไฟ
โอเคค่ะ
พอใจหันไปทางสิ
เอ้ยพอใจดีพร้อมเข้าถ้ำแล้ว โอ้บุบบับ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  ใช่ค่ะ นี่ เราจะไปดูโซนสวนสัตว์นะครับ
โซนสวนสัตว์ mini zoo กันนะคะ
มินิซูไป เฮ้ยเฮ้ยอันนั้นตัวอะไรน่ะ แพะ
แพ้กับกระต่าย
กระต่ายเขาเข้าไปกินนกเหรอ
บ้า
เขาไปทำอะไรครับ
เขาเลี้ยงเอาไว้
เขาเลี้ยงไว้โอ้โห ไปกันค่ะอันนี้ฝั่งนี้คืออะไรนี่ตอนนี้คือเป็ด นี่เราอยู่ที่ไหนนะครับแม่บุ๋ยเขาใหญ่อะไรนะ นี่เราอยู่ที่เขา khaoyai fantasy นะครับ
นะคะเดี๋ยวเราจะให้3คนนะคะมาดู
ถึงไหม
นี่เราเล่นอะไรกันคะ
ไปเลยนะครับ
มาแล้วเราเล่นโกคาร์ทคู่ป๊าป๊ากับพี่ดีพร้อมนะคะ ไปแล้ว
แม่หนูอยากไปเล่นสนามเด็กเล่นนะ
เดี๋ยวพาไปนะคะ เดี๋ยวให้ป๊าป๊ากับพี่ดีพร้อมขับโกคาร์ทก่อนนะ
แต่หนูขอไปเล่นรอก่อนเลยได้ไหม
แล้วใครจะดูหนู
แม่ หนูอยากไปเล่นสนามเด็กเล่นน่ะ
นี่ มาเลยสไลเดอร์ อึ๊บ โอเค เล่นสิค่ะ อ้าวสไลเดอร์มาเลย One, two, three, let's go.
นี่มาปล่อยพลังครับ พี่ดีพร้อมกับน้องเองข้ามมาฝั่งนี้ได้ไหมครับ
ไม่ได้
ทำไมครับ ไม่ได้ไม่เป็นไรครับโอ้เยี่ยมมาก
ดูสิ
ลงไป
ปีนข้ามมาดินะคะ
นี่ ไป เราจะไปให้อาหารสัตว์กันนะครับ
ขอร้องอย่ามา
ไปลูกไป
อย่าอย่าอย่า
เร็วเร็วเร็วน้องกระต่ายจะออกเร็ว
สัตว์อิ่มหมดแล้วให้ได้แต่นกอย่างเดียวไป
โอ้ยมันร้องว่าไงนี่
ดูที่แพ้ตัวเล็ก
ฉันอยากกินฉันอยากกินฉันอยากกิน
นี่เราอยู่บ้านกระต่าย และบิดเท้า ฮะอะไร
ไม่ให้จับเลย
เขาให้จับไหมดูที่ดูที่
เขาไม่ให้จับ
จับ
เขาไม่ให้
โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้
เอ๊ะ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 
เนี่ย ไปตัวใหญ่ๆดี
ตัวไหน
เอาลองจับที่มันทำยังไง
เขาจะวิ่งแล้ว
โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเขาไล่ตูดเขาไล่ตูด
อย่าอย่า
อย่าอย่ามาไล่พี่ เห็นแล้ว เชื่อแล้ว โอเคค่ะ ไปเลย โอ้ มาเลยมาเลย นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วพวกครับเฮ้ยไปไหนไปไหน ห้ารอบแล้วเหรอ เอ้าถึงแล้วเหรอไปอีกรอบหนึ่งสิ ไปอีกรอบหนึ่งไปเลยระวังระวัง เร็ว มาเลยมาเลย เยี่ยมเยี่ยมยกล้อ มาเร็ว เยี่ยม มาเร็ว จ้า บรรยากาศชมสวนนะครับ นี่ khaoyai fantasy นะครับนี่ ว้าวก็คือมาเจอพี่หมี พี่หมีอะไรแพนด้าเปล่า
มีเฉย
เหรอหมีเฉยๆนะ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ
ๆพอไป
ระวังนะลูก ระวังนะครับ ระวังหงายหลังเลย
ที่เอาอันใหญ่
บายบาย เจอกันคลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องดีพร้อม